เห็นราคาที่ดินก็เป็นลมแล้ว แพงหู่ฉี่ ณเดชน์-ญาญ่า ซื้อเรือนหอย่านนี้ เป็นคู่แรกที่รวยจนคนทึ่ง เตรียมใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้ว สำหรับว่าที่บ่าวสาว ณเดชน์-ญาญ่า ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงได้ออกมาเผยว่า เตรียมเล็งซื้อที่ดินย่านเอกมัยทองหล่อ เพื่อเตรียมสร้างเรือนหอ ถ้าที่สวยราคาจะสูงถึง 2.2 ล้านต่อตารางวา 1 ไร่ คือ 880 ล้าน ซึ่งญาญ่าเผยว่าสาเหตุที่เลือกซื้อย่านนี้เพราะว่าตัวเองชอบอยู่บ้าน และณเดชน์ชอบออกไปทำกิจกรรม จะได้ไม่ต้องห่างกันมาก และตามข้อมูลของกรมธนารักษ์ ราคาประเมินที่ดินรอบปี 2566 ถึง 2569 ในวันที่ 1 มกราคม 2566 ที่ดินย่านเอกมัยทองหล่อ พื้นที่ 1 ไร่ ราคาจะอยู่ที่ราวๆ 740 ล้านบาท อย่างไรก็ตามทั้งคู่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อที่ดิน เอาเป็นว่าหากมีความคืบหน้า จะรีบนำมารายงานให้แฟนคลับได้ทราบ แต่ราคาที่ย่านเอกมัยทองหล่อแพงมาก แต่ก็เชื่อว่าไม่เกินความสามารถของคู่บ่าวสาว NY แน่นอน